ดีครับใส่สูตรหรือยังครับพี่แจ๊ค
ใส่สูตรแล้วครับ
คือเขาอยากตีจัดเลยนะตอนที่ไม่อยู่แล้วที่เนี้ยก็คือว่าตอนเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรหางจุกตูดอ่ะหายไปเลย
เอาดีนี่เหรอวันนี้
ดีครับ
แล้วไม่รู้อะสกอร์ตอนนี้ก็ไอ้มึงบอกดิสกอร์อะไรวะกูลืมอ่ะ
41 1
ตีตั้งแต่วันไหน
เมื่อวานครับผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับวันเดียว
ชิวๆแล้วไปชิวๆ
เฮ้ยลอยกระทงที่ไหนวะ
21 ไม่ใช่แค่ตัวเลข
บ้านหัวใจ
ลอยตรงไหนก็ได้พี่จะได้เกิด
ต้องมาซื้อกันนะ
ต้องซื้อป่ะซื้อที่ไหน
ตรงบ้านหัวใจบ้านประมูลอ่ะบ้านประมูลเลยพี่
ดีครับแจ็คกี้9แคทดีค่ะ
หน้าทางเข้าบ้านประมูลอ่ะ
ไอ้ตั้มมาปงใจสักทีทุกสิ่งที่มีเคยฟัง
ครับผมแรปเปอร์ของไทย
แรปเปอร์ของไทย
16 ปีแล้วครับ
ร้านค้าเหรอในร้านค้าซื้อไหนวะอ๋อ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่เจอมันเลยเหรอฮะ
ขวาขวาขวาแจ็คขวาขวา
อะไรจัดงานวัดแล้วไม่มีงานวัดได้ไง โอ้
ตัวเพื่อน
ใช่ครับกลับมาจากร้านค้าแล้วครับเพราะว่า
เท่อะบวกสี่
เอ้าอะไรบั๊กอะไรเอ้า
ไม่ใช่ตรงนี้เป็นที่นี่
ซื้อได้กี่อัน
สวัสดีครับแจ็คกี้9ฮัทครับ
3-4 อันก็ได้พี่มัน4 ชั่วโมงร้อยได้ทีหนึ่งอ่ะ
สัตว์ เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเอ้า
สวัสดีครับ ดีครับบแจ็คกี้9ฮัทครับ
โอกาส ครั้งสุดท้ายของ เอ้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
ของ อะไร ตกใจอะไรครับได้โคมลอยคืออะไร อะไรคือโคมลอย ทำไม เนี่ย คือเฮียอะไรวะ อ่ะปองใจ ใจ ใจอยู่